ต่อรองเปิดแล้วครับในศึกใหญ่ของเราครับน้องโอ๋เป็นรองเคียมรันนาบติที่ สิบเอ็ดแปด ขณะที่ซุปเปอร์บอลครับได้เปรียบโจ ห้าสี่ และทาเครุก็ได้เปรียบแบล็คแพนเทอร์ สองหนึ่ง ครับไอราคาทาเครุแบล็คแพนเทอร์เนี่ย สองหนึ่ง ก็ดูว่าจะเป็นราคาที่ไม่ประมาทเลยนะครับอ่าก็ถือว่าดีนะเปิดแบบนี้นึกว่าจะเปิด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง อะไรประมาณนั้นเนาะถ้าเปิดอย่างนั้นก็อาจจะได้ลุ้นอยู่หรือว่าบางคนอาจจะไม่กล้าเข้านะแต่ว่าถ้าสัก สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ก็อาจจะพอลุ้นทิ้งๆไว้ได้บ้างครับในขณะที่น้องโอ สาเหตุที่เป็นรองเคียมรันแฟนมวยมองอย่างไรครับก็แน่นอนแหละเป็นรองในเรื่องของอายุความสดนะครับน้องโอสามสิบแปดปีแล้วเคียมรันเนี่ยเพิ่งซิงซิงอยู่เลยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับส่วนซุปเปอร์บอลกับโจ อายุอานามก็ไล่เลียงใกล้เคียงกันครับเพียงแต่ว่าเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิง ซุปเปอร์บอลยังดูว่าเหนือกว่าอยู่กิ๊กหนึ่งนะครับแต่ว่าโจเนี่ยจะดูในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงที่เบียดฟัดรัดกับตะวันฉายได้สูสีกว่าซุปเปอร์บอลในขณะที่ซุปเปอร์บอลนะครับไฟที่สู้กับตะวันฉายนั้นก็ดูดีแล้วนะเพียงแต่ว่าแกมาหมดแรงช่วงปลายแตกต่างกับโจซึ่งดูว่าไม่หมดครับมาดูความคิดเห็นกันนะครับที่แฟนหมัดมวยเขาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันอันเนี้ยผมยึดความคิดเห็นจากเพจที่โพสต์ก่อนเพื่อนเลยนั่นก็คือเพจของพี่ใหญ่รำนารายครับเพจลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสีเรามาดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใต้โพสต์นี้กันครับก็มีคนบอกนะครับบอกว่ารองไม่รองบนเวทีอย่างเดียวครับอ่าแล้วก็มีบอกว่าเขาเร็วหมัดนับน็อกได้ตลอดนี่แหละโจทย์ยากอันนี้น่าจะเป็นการพูดถึงคู่ของเคียมรันและก็น้องโอครับมองว่าเคียมรันเนี่ยเร็วกว่าแล้วก็โอกาสนับน็อกมีอยู่ตลอดเราเห็นกันมาแล้วครับมวยไทยฝีมือทรงๆแต่ไม่มีหมัดก็โดนซัดลงไปครับอย่าง เจ้าขุนศึกขุนศึกเชฟบุญธรรมแล้วก็ขุนศึกซิบอลเทนนิ่งแคมป์นั่นแหละครับที่สู้ในไฟล่าสุดเนาะ แกก็พลาดท่านะดักเตะได้สวยแล้วแต่แพ้นะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าเออราคาเนี่ยเป็นรองต้องลองนะครับเป็นรองต้องลองออกตัวสบายอ่าประมาณนี้ครับถ้าหากได้เปรียบก่อนเนี่ยสบายเลยครับ มีบางคนก็บอกนะครับมองแคลนน้องโอเหมือนกันบอกว่าน้องโอหลับแน่อะไรประมาณนี้ มีคนหลายคนนะก็บอกว่าคู่แรกมีโอกาสนับน็อกสูงครับแล้วก็อีกบางคนก็บอกว่าถ้าไม่หลับเสียก่อนเนี่ยรับรองเคียมรันเนี่ยขาหักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห ก็จังหวะดักเตะของน้องโอนี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่นะ ก็ มองไปที่เคียมรันเหมือนกันแต่ว่าถามว่าเยอะแค่ไหนไม่ได้เยอะมากนะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบท่วมท้นไปเลยไม่ใช่ครับก็ยังมีคนที่มองน้องโออยู่นะครับอย่างเช่นถ้าเคียมรันเข้าไม่ติดนะครับหรือว่าน้องโอมีตีน ก็น่าจะดักเอาไว้ได้ครับหลายคนก็ต้องเชียร์น้องโออยู่แล้วอย่างเราชาวไทยก็เชียร์น้องโอลุ้นน้องโอนะครับเพียงแต่ว่าเราเองก็ดูเป็นรองนั่นแหละเอาจริงๆจากสถิติที่ผ่านมาของเคียมรันเนี่ย ก็ชนะมารวดๆแล้วก็ชนะน็อกด้วยซึ่งน้องโอ ที่ผ่านมาก็เพิ่งชนะกุหลาบดำนะครับแต่ก่อนหน้านั้นแกก็แพ้น็อกมารวดเหมือนกันตรงนี้หรือไม่ครับที่ทำให้หลายคนมองไปในทิศทางนั้นแต่ว่าราคาเนี้ยผมว่าไม่ได้แพงหรอกนะครับราคาดีเลยแหละจริงๆถ้าต่อแพงกว่านี้ก็เขาอาจจะตั้งใจลองน้องโอมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เรื่องของที่บอกว่าลองได้หรือว่าออกตัวได้ง่ายน่าจะเป็นคู่ของแบล็คแพนเทอร์กับทาเครุถ้าทาเครุเข้าไม่ติดจริงๆนะอาจจะโดนแบล็คแพนเทอร์เตะรอบเป้าก็ได้อ่านะครับแต่ว่ารูปร่างชกคู่นี้มันจะสูสีกันหน่อยนะครับเพราะว่าสูงที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าประมาณนี้ไม่ได้เกินนี้นะครับอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าความหนานะไม่รู้ว่าทาเครุจะมาหนามากนักสักแค่ไหนเดี๋ยวเราเทียบไปทีละคู่นะครับเริ่มจากคู่น้องโอกับเคียมรันก่อนน้องโอนะครับอายุสามสิบแปดเคียมรันอายุยี่สิบเก้าเคียมรันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้องโอสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับสามฟอร์มหลังของน้องโอแพ้น็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แพ้น็อกนิโคคาริโลแล้วก็ชนะคะแนนกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในขณะที่เคียมรันสามไฟชนะรวดครับชนะคะแนนอวตารชนะคะแนนพงศิริแล้วก็ชนะน็อกเสือแบล็คทอพานสี่สิบเก้าในขณะที่คู่ของซุปเปอร์บอลแล้วก็โจณัฐวุฒินะครับโจณัฐวุฒิอายุสามสิบห้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดซุปเปอร์บอลอายุสามสิบสี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซุปเปอร์บอลล่าสุดชนะมารัตกิกอเรียนครับก่อนหน้านั้นแพ้ตะวันฉายแล้วก็ชนะน็อกไทฟุนออสแคนนี่คือสามไฟหลังส่วนโจครับแพ้ตะวันฉาย ชนะลุกลิเซียและก็แพ้ตะวันฉายครับในขณะที่ทาเครุเซงาวะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอายุสามสิบสามปีจริงๆแกขึ้นรายการต่อเนื่องนะคือหลังจากชกเสร็จกับแบล็คแพนเทอร์เนี่ยแกจะไปชกต่อที่ญี่ปุ่นเป็นรายการโชว์นะครับก็ดูฝั่งแบล็คแพนเทอร์บ้างครับแบล็คแพนเทอร์อายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด สามไฟหลังชนะรวดครับชนะสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งชนะน็อกอาลีซานโดเอฟชนะโมฮัมเหม็ดเซเดกีแต่คู่นี้ชกกันกติกาคิกบ็อกซิ่งเพราะฉะนั้นแล้วทาเครุก็ต่อด้วยชั้นเชิงที่ต่อยคิกบ็อกซิ่งมามากกว่าครับ